เชิญนะครับ
สองควบคู่นะครับผม
เชิญนะครับ ให้ไปนั่งด้านนอกนะครับริมด้านนอกครับ ขอเชิญครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้องน่ารักที่นี่เล่นกันไง
ครับครับ
ครับผมน่ารักเปลี่ยนปลาเส้นทุกปีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ตรงจุดต้นไม้ตรงนั้นระวังนะครับผมห้ามเลย
ตัวเล็กตัวเล็กกันตัวเล็ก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 
ให้ ให้ฐานออกไปไกลๆยืด
มาเพื่อ
เวลามันขึ้นไอ้หลุเนินนี่มันจะลับไปห้าเตินนั่นแหละ
รถบรรจาเสียหลักได้นะครับหน้าขอขอขอนิดนึง
ระวังนะครับไม่ใช่เล่นด้านนั่น
โอเค ตัวเล็กตัวเล็กโลถอยโลถอยเออนั่นแหละโลอะไรกับถอยเด้อนั่นแล้ว น้ำเอาทันไหม เพราะว่าแต่คืนนั้นตึงตั้งเพ
ทางซ้ายทางขวานะระวังเอาเองนะครับ
ระวังนะครับนะ
ถ้ารถพลิกเสียหลักขึ้นเนินแล้วฉลับไปตรงนั้นช่วยไม่ได้นะครับ
เอา มาเลยกันต่อแล้ว เกสซี่ช็อป เจ้าของสำนักมาเองควบคุมเองและวันนี้ชุมพรรับรถพี่พรก็มาเองเจ้าสำนักเจอเจ้าสำนักวันนี้จะได้รู้กันว่า จะตีไปฝ่ายไหนสุราษฎร์หรือชุมพรเลย
สุราษฎร์สีส้มชุมพรสีเขียวนับ สองหนึ่งไปครับ นี่
ไปไปอยากอ่ะโอ้ ชุมพรชุมพรเขียวสุราษฎร์ส้มเว้ยดูไปว่ายังเหมเว้ยเหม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 ฉีกไม่ออกเมื่อในเมื่อฉีกไม่ออกดีไม่ออกก็ต้องตามไปอย่างนี้นะเว้ยแต่ว่าชุมพรยังได้เปรียบอยู่นิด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 คือการนั้นและเกิดอะไรขึ้นกับชุมพรเลยมาเลยเสียพรมาเลยเกซี่มาเลยเกซี่ชุมพรเกซี่เมื่อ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 สามเมสามเมเลยสามเมเลยสามเมเลยกระดาษ
เอาละครับเข้าเนินนะครับเนิน
โล
ขึ้น
โล
ครับโลกระนาดตรงนี้ขึ้นสะพานกับล่อสะพานใครจะไปของใครใครชุมพรสุสุราษฎร์กับชุมพร สุราษฎร์สีส้มชุมพรสีเขียว แล้วก็โลไปแล้วครับโลไปชุมพรออกไปแล้วนำละเลี้ยวเตียวละล่างไปแล้วครับชุมพรสุราษฎร์ไล่บี้เข้าไปอยู่ในใน
ว้าวว้าว
เอาละ นี่ ไม่น้อยนะบินเข้ามาแล้วก็จะพุ่งเลยนะครับเดินนี้ครับดูสุราษฎร์ครับดูสุราษฎร์ครับนี่ครับดูสุราษฎร์ครับนี่ครับ
มันต้องอย่างนี้เลยมันต้องอย่างนี้ ยกแพ้เลยยังไงกันเลยสุราษฎร์จะได้ด้วยชุมพรเรียไปชุมพรเรียไหวไปชุมพรเรียไปสุราษฎร์ตามมาสุราษฎร์ตามมาแล้วสะเบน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 คุณสา
เอาละครับโอ้ดูเดือดสูสีคู่ขี้ประกบคู่ได้
ไอ้ยา
โอ้ดันจริงๆครับ
ไอ้ยา เอาเลยได้ที่คนนี้แหม่แกงเสียรถปุ่ม ไฟ
โอ้โห บอลมันดิ้นยัง
สุดยอดครับโอ้
ไม่
ย
เลยละครับนี่ครับ
โอ้ย เอาสุราษฎร์ตามอยู่แล้ว
นี่ครับรอบชิงชนะเลิศโอ้โหอย่างนี้มันอย่างนี้นะครับ
เสียจันครับ
ไปกันนะไปดูกันต่อตอนนี้เอาดูลูกระนาดจะขึ้นสะพานจะล่อสะพาน แล้วก็ไป ไป เอา
ชุมพรรอดไปก่อนเว้ยสุราษฎร์ยังขึ้นสะพานอยู่จะขึ้นแม่น้ำตาปีอยู่เว้ยชุมพรไปก่อนเลยเว้ยชุมพรไปก่อนเลยเราลงซ้ายเลยชุมพรไปลงซ้ายเลยเว้ยเลยสะบเลยสะบสะบสะบเลยสะบเลยสะบเลยเอาเลยเว้ยสะบควบเลยควบสองเลยว้าวโอ้ยโอ้โหสะบ
ดูนะ
สะบสะบสะบ
นี่ครับ
สะบ
ไม่ได้แล้วครับ เอาละครับ
สุดยอดเลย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 
เบ เบกันเลยครับเบกันเลยครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อา อาฮะ อันนี้เอ้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ย โอ้โห
เดี๋ยวจะพูดอะไรเลย
เอา
สุดยอดเลย
มันจริงๆ